วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวิธีการใส่โค้ดพิเศษนะครับผมตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ฮะโค้ดพิเศษโซเชียลนะครับผม Social Reward นะครับนั่นก็คือตัวละครฟรีหนึ่งตัวนะครับที่จะได้นะครับก็คืออูริวนะครับผมในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนด้วย YouTube นะครับผมด้วย YouTube นะครับซึ่ง Twitter เนี่ยน้องๆหลายๆคนก็คงไม่ค่อยเล่นนะครับผม Twitter เนี่ยซึ่งทางฝรั่งเนี่ยเขาเล่นกันเยอะในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนด้วย YouTube นะครับว่าทำยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับตอนนี้ทุกคนก็น่าจะมี Account YouTube หรือว่าบัญชี YouTube ของทุกคนนะครับก่อนอื่นนะครับผมให้ทุกคนมา search นะครับผมมา search ว่า Fruity Sama นะครับกดเข้าไปนะครับ search ตามนี้นะครับให้ทุกคนนั้นมาที่หน้าช่องของเขานะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเราต้องทำการ Subscribe นะครับหรือกดติดตามเขานะครับต่อมานะครับให้เราไปที่หน้าของเรานะครับผมนี่ครับไปที่หน้าตรงนี้นะครับของเรานะครับไปที่ช่องของเรานะครับกดเข้าไป พอมาถึงปุ๊บให้ทุกคนก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับลิงก์ช่องของคุณนะครับตรงนี้นะฮะก๊อปมาเลยครับคราวนี้เราก็สลับมาที่เกมนะผมไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ Social Reward ครับแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับผมถ้าใส่ตรงนี้มันไม่ได้นะครับมันจะขึ้น Error แบบนี้นะครับอ่าเราต้องใส่ตรงนี้นะครับตรง Twitch User แล้วกด Enter ครับ คราวนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้นะครับผมคือถ้าเกิดเราไม่ได้นะครับแปลว่าเราต้องรอไปสักครู่หนึ่งประมาณสักห้านาทีแล้วมาใส่อีกทีหรือว่าสิบนาทีมาใส่อีกทีนะครับเพราะว่ามันต้องประมวลผลด้วยนะครับเวลาเราไปกดติดตามใครอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราใส่ไปปุ๊บเราก็จะได้ตัวละครตัวนี้มานี่ครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำด้วยโทรศัพท์บ้างดีกว่าวิธีทำด้วยโทรศัพท์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราไปที่ YouTube ของเราครับ ไปที่ช่องค้นหาครับผม แล้วพิมพ์ไปว่า Fruity Sama ครับ แล้วกดค้นหาไปครับกดไปที่ Fruity Sama ครับ คราวนี้กด Subscribe เขาครับ กด sub ครับโป๊ะพอเรากดติดตามเสร็จปุ๊บคราวนี้ให้ทุกคนมาที่หน้าช่องของเราเหมือนเดิมครับมาที่ตรงนี้ครับจุดสามจุดครับกดมาครับตรงแชร์ครับกดแชร์ คราวนี้ copy link ครับผมมันจะมีขึ้นว่า copy นะถ้าเป็นโทรศัพท์ปกติก็คือจะมีคำว่า copy link นั่นแหละนะครับคัดลอกลิงก์นั่นเองนะครับพอคัดลอกเสร็จนะครับให้ทุกคนนั้นเข้าเกม Roblox ครับ โอเคพอเข้าเกม Roblox กดที่ map ปกติเลยครับกดเข้าไปเลย อ่าพอเรากดเข้ามาก็จะ loading นะครับ จะ loading รอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็จะง่ายๆครับไม่มีอะไรมากครับวิธีการนะครับมันสั้นๆนะครับก็แค่ Subscribe ฟุตนะครับผมกดติดตามฟุตคราวนี้ก็ก๊อปนะครับผมถ้ายังไม่ได้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับรอประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วก็ไปก๊อปลิงก์นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมก๊อปมาแล้วนะครับมาที่ฟันเฟืองครับ มาที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาที่ social code ครับเนี่ยล่างครับข้างล่างกดไปเลย โป๊ะเราก็มาที่ Twitter ตรงนี้ครับ พอเรากดไปปุ๊บมันจะให้ใส่นะครับ เราก็วางไปเลยครับ พอเราวางลิงก์เราเสร็จปุ๊บ เราก็กดครับผม นี่ ตอนนี้เราได้ไปแล้วนะครับ นี่ เอาใหม่ครับ วางปุ๊บกด return หรือว่า enter ไปนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมได้ไปแล้ว ตัวละครที่ได้ก็จะเป็นตัวอันนี้แหละครับผม ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> หมายถึงตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมมาทดลองกันครับว่าถ้าสมมุติว่าผมเอาไอ้ลิงก์นะครับผมที่เคยใช้กับตัวหลักของผมมาใช้ตัวรองจะได้ไหมดูกันครับ โอ้ shit ทุกคน โอเค ใครที่อยากจะได้นะครับตัวนี้นะครับสามารถนะครับลองใช้โค้ดของผมใต้วิดีโอนะครับลิงก์ของผมได้เลยนะ กดที่ลิงก์ของผมนะครับผมแล้วก๊อปลิงก์ผมนั้นไปใส่ได้เลยนะครับก็ลองดูนะครับผม โอเคครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมในวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ